รายการนี้เต็มไปด้วยความหยาบคาย
คำเตือนก่อนดิไอ้เหี้ย
เอา คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยความหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
เออ
เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ บอกไปแม่มาก็ ร้อยมันนานแล น้องเป็นสาว
ลิง
แดง
ฉีก ล้อเอารถกูก็สามล้อนี่หว่า
เฮ้ย รถอะไรวะน่ายาวๆเลย
เออไอ้เหี้ยฟูมิลาวัน
ดูโคตรเท่
ข้างหน้ากูมันสี่ล้อไอ้โจ้ไอ้เหี้ยที่ไหนได้สามล้อ รถกูกดเลี้ยวไม่ได้
เกินไป
พวกมึงไม่รู้จักอีโก้งกันเหรอวะ
กูรัดเลยรถกูรัดได้กูรัดเลย
ตัว เลย เฮ้ยเขาห้ามรัดโอ้โห รัดไม่ได้อะรถม้วนเปล่า แบบเป็นคนเคารพกฎจราจรไงสัตว์ พวกมึงมันพวกผิดกฎ
โอ๊ยไอ้เหี้ยตายแก
โอ้โหตายเหมือนกัน
รอร่วมเลย
ไม่น่ามาเลย
ถอนตูดนั่นกูตายเลย
อ๋อชนตูดกันแล้วตายเลยล่ะ มาแล้วโจกูมาแล้ว
เหลือใครอ่ะ เหลือใคร โอ้โห
โอ้ยมีแต่รถมา
ขับรถอะไรอย่างนี้เลยหนู
ทำไมต้องมาลงที่กูเนี่ย
รถกูน้ำมันหมด
เหลือจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อ
รถใครนำหน้ากูอยู่วะ เฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัย
เฮีย เตรียมขับสามล้อ หมอบด้วยเหรอ เฮ้ยไปไป ไปวะ
นี่เปิดไฟแล้ว
โอ้โห โอ้โห รถกูเละครับมั้ง
มึง มึงไม่น่าถามว่าทำไม
โอ้โห
โอ้โห แค่รถเต่ามาวะ
เอออะไรวะน่ะ
เออไปไป
ไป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  สู้เหรอสู้เหรอ
เอาต่อสู้
โอ้ ช่วยโจช่วยอืม
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลืมเก็บลืมเก็บ
อ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ย
มีเขาไปแล้วแหละเขารักไก่อ่ะเขาไปแล้ว
อืม
ไปชนมันดิไปชนมันดิไปชนมันดิอย่าให้มันไปอย่าให้มันไป
ชอบรังแกกูเลยพวกมึงอ่ะ
ไปโดดนะข้างหน้าโดดนะ
โอ้
โดดเหรอ มาดิมาดิอัดมาแล้วอัดมาแล้วอัดมาแล้วโอ้โห
เลยข้างหน้ารักไก่แล้ว
จดมาดิ
เฮ้ยโอ้โห
ไปชนมัน
โดนหินหน่อยเดียวแม่งบินเลย
ขาดน้อย
เพื่อ
เดี๋ยววันเนี้ย
บินด้วย
เฮ้
โดนหินหน่อยเดียวแม่งสะกิดบินเลย
เอออย่าเกเรดิเพื่อน
อุ้ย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 
น่าเสย มันว่ะ นี่นี่นี่
เอาไปเอาไปเอาไป
<laughs> แล้วไม่เหมือนกันนะรถมีตั้งเยอะเอามาแค่สองคัน
โคตรโจ้
เนี่ยมันยิงไม่ได้หรอวะมันยิงไม่ได้
ไอ้โจ้ย
อ่า
หาไว้
ไป ไป ไป
แล้วทำไมมันโค้งเลี้ยวอย่างนั้นวะ
ไป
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 รถที่โดด
ไป ไป
ไอ้รถ
ไป ไป
เฮ้ยมึงก็ช่วยกูไหมอ้าว
ไป
รถอะไรโดดดีขนาดนี้
ไปไป
มันยิงไม่ได้
รถไข่ปิ้นวะ
ได้ ไอ้เนี่ย เข้าอะไรกันแล้วข้างหลังอะ
ห่วงชิบหาย กูหนีตรงนี้ก่อน อ้าย
ไอ้เหี้ยรถแม่ง ดูแบบ ตึกบึกบึนนี่แต่พลังชีวิตน้อยยิ่งไป
ซัพพอร์ตเว้ย
เย่เร็ว
รอบสองเสยเลย
รอบสองไอ้เหี้ยมันจะไกลว่ะ
ครับ ครับผม
เป็นถึงแล้ว
เฮ้ยโจอย่าเกเร โจชอบเกเรวะ
กินอะไรเฮีย
อะไรอะไรอะไร โชคดีจัดเลยรถคันนี้ ไม่ไปเอา มันไปไม่ได้ตรงนี้
ตรงนี้กูน่าจะเอาคันถีบมาเนอะ
กูคิดว่าต้องได้ชนกันนี่ ชนกันจริงๆ แต่แบบ
ต้นเล็กๆก็ไม่หัก
การทรงตัวบ่มีเลย
รู้มึงหยุดไปกันแบบ
งุนงิดงุนงิด
เฮ้ย
นี่
โอเควะ
แข็ง นี่ นี่ไงเจม ไปแล้วกูไม่สนใจใครแล้วกูไปแล้ว
สีอะไรล่ะ จะ ไปไกลมากเลยมึงอะอ้าว
นี่
ไอ้เหี้ย อืม
แล้วเรียกเหมือนกันสามคันได้ไงเนี่ย
มันกลัวเว้ยมันกลัวเว้ยเฮ้ย อย่าเกเรนะอย่าเกเรนะ
มาดิ มาดิมาดิ
อย่าเกเรนะอย่าเกเรนะ
อะไร
เฮ้ย
เกเรเหรอ
เฮ้ย
มาดิ
เกเรเหรอ
โอ้โห
game over เลยกู
เฮ้ยโจ้อย่าเกเรดิ
เฮ้ยเฮ้ยเจมมึงอะรถกูอืดเลยทีเนี้ย
โจ้ยเกเรว่ะ
เขาตามมาติดๆครับ ดูดดูดดูดตูด
อุ้ย จะชนไอ้เจี๊ยบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยังไงล่ะดูตูดอะไอ้โจ้ โอ้ยเต้ไปไม่สนใจใครด้วย
นี่รอด้วยดิรอด้วยดิรอด้วยดิ
รีบไปไหนเต้
ได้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 
ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบลงน้ำ
มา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 
รถนะไม่ใช่เรือ
มามา มาดิมาดิมาดิ
กำลังไปรอ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไปแล้ว
กูรอกูก่อนรอก่อน รอกูก่อนรอกูก่อน
ไปแล้วเว้ย
เลี้ยงงูเห่าเหรอ
รอกูก่อน
เลี้ยงงูเห่าอ่ะน้อง
เฮ้ยเอ้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตูดมาแล้ว
ไอ้รถมีเบรกเฮ้ยเบรกบ้าง
ไปไปเก่งสะกิดมันสะกิดมัน
โอ้โหสะกิดที่เหี้ยห่างห่างเป็นกิโลเลย
เก่งไปสะกิดมัน โอ้โห
เก่งสกัดมันไว้ก่อน
ออกไปเพื่อน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยผิดทางเปล่า
แสนดีเข้าที่หนึ่งได้ไงวะ
ไม่ทันมันว่ะโทษทีว่ะ กูที่สองสองตาแล้วนะ
โอ๊ย
ไอ้เนี่ยรถสีน้ำเงินเนี่ยสีดำเนี่ย
ไอ้เจมส์
รถกูเอง
โอ้โห
เหม็นเน่าเหม็นเน่า
ดูรถกูก่อน มาไปคันขาวมาแข่งกับกูดีกว่า
ไอ้จัดกูของแท้เว้ยมึงกับของก๊อป เลยทับเลนทับเลนก่อน
แปดหกกูมีชีวิตอยู่ปะวะ โอ้ดี
นี่ดิฟมาดิฟมากระโดดเขารถดิฟไปสัตว์มึง
ดี ดีหมด
เอาลายมาไม่กระทับเส้นแล้ว
มันกระจอก ไปไปไป
เฮ้ยเหี้ยยางแตก
เอาที่หายได้คันแข่ง
ตัวรถใหม่เจอ
อยากอยากแตก
หายแล้ว
อยากแตก
มันไรไส้อะไรเวียนเลย
สะบัดสะบัดจัดเลยทีเนี้ย
เฮ้ยคันข้างหน้ามันต้องรอคนอื่นบ้างอย่านำคนเดียวดิ
เออใครวะ
ไม่สูสีกันเนี่ย
เอากูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
อืม
กับเพื่อนล้อหน้าด้วยไอ้เหี้ย
อืม
เออแซงกูหรือเปล่าโอ้ย ใจหายหมด ลมลงมาแรงแต่ กูรถกูจะออกตัวเมื่อกี้ ผมว่ากูคงไม่ที่สองนะ โอ้ที่หนึ่ง ไอสัตว์คิดว่าไอ้เฮียเต้แซงแล้วเมื่อกี้ เอาไปเอาไปทุกคน
ไอ้คันสองคันหน้านี่กบนี่หว่า โอ้ยรถแรงรถแรงรถแรง
โอ้โห
เอ้ยเลิกเล่นวะขับอย่างนั้นล่ะ
ไอ้เหี้ยเขาจะอยู่ดีอยู่เลยมันไปไงวะ
เอา อะไร
ของนอกอ่ะนี่แหละของนอกอ่ะ
ไอ้เขียวมันเกเรเหรอ มึงเกเรเหรอมึงเกเรเหรอ
ชอบว่ะชอบว่ะชอบว่ะ ใครมันจี้ตูดกูมาวะเนี่ยใครมันจี้ตูดกูมาวะ
ไอ้สองแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้หมุนมนแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยไปได้อีกเหรอไปได้ ไปได้เหรอ
โดดดีแล้วโดดดีแล้วโดดดีแล้วโดดดี
ไปได้เหรอ
ไปแล้ว
รีบไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว
อู้เข้าเส้นชัยแล้ววะ
โอ้เร็วเถอะวะ รถตามไม่ทันเลยวะ
เป้าด้วยเป้าด้วย
แพ้รถเลยว่ะตอนนี้
เข้ามานะ
ไปแม่
<laughs> เก่ง
เก่งล้อลอยอะน้อง
กูไม่ต่างอะไรจากมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูวิ่งได้แค่เนี้ย
ชนะไปซ้ายนั่นนะ โง่อีก
เฮ้ยเฮ้ยรถเบียดรถเบียด โอ้ย
เอาเอา
มันเลี้ยวยากชิบหายเลยวะ เฮ้ยมึงเลยปะน่ะพวกมึงอ่ะ
ใครบอกใครบอก
มึงต้องออกซ้ายไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใครบอก
เร็วไปหน่อย
รถมันแรงไปหน่อยโทษที
ใครบอกว่ากันอ่ะเอ้ยอันนั้นน่ะไปริ้วเลย
หมูรอใครเลยเงียบปิดซะด้วย
ปิดไมค์แล้วมั้งปิดไมค์พวกเราไปแล้วมั้ง
ตั้งตั้งใจขับไง ตั้งตั้งสมาธิไงตั้งใจขับ
โอ้เจอกูไอเต้สัส รอมันคนระดับ
ขอโทษ
โอ้โห เอาเสาไฟมาขวางกูวะ
โดนวางยาแล้วมึงอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
การเรียบร้อยเกิดขึ้นแล้วกูรีบไป อัดเอาอัดเอา โอ้ไม่ทัน
เหี้ยที่จูออนได้อะ
เกลียดคำนี้เหรอ